สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Happy Life by Prem ม่วนงันสันเล่า วันนี้ผมจะมารีวิวแท่ง ช็อกโกแลต Hershey นะครับ อันนี้เป็นสินค้าใหม่เลยนะครับจาก 7-Eleven นะครับ เป็นสินค้านำเข้านะครับ เป็น milk chocolate นะครับ with peanut นะครับ Hershey's Mr. Goodbar นะครับ นี่คือแพ็กเกจนะครับ บอกว่านำเข้าจาก อเมริกาเลยนะครับ นี่คือข้อมูลทางโภชนาการนะครับ1ไซส์นะครับก็คือ1บาร์ทั้งหมด260แคลอรี่นะครับ แคลอรี่จากไขมัน140นะฮะ นี่ก็คือข้อมูลทางโภชนาการทั้งหมดนะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่แพ็กเกจก็ขนาดนี้นะฮะ นี่คือความ หนาของช็อกโกแลตนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิด แกะดูนะครับ แกะฉีกนะฮะ นี่คือเนื้อในนะฮะพอฉีกมาเราก็จะเห็นเป็น ช็อกโกแลตและมี ถั่วลิสงนะฮะ พีนัทก็คือถั่วลิสง นะครับ นี่นะฮะ โอเคทีนี้เราจะชิม นะครับ เหลืองแดงนะครับ ตัวหนังสือสีแดง สองพื้นหลังเป็นสีเหลืองแล้วก็มี ตัวโลโก้ Hershey นี่นะครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับ ราคา30 บาทเดี๋ยวกันทีนี้เราจะชิมนะฮะ อันนี้คือ ช็อกโกแลตและมีถั่วลิสง ซูมชัดๆๆๆความชัดเจน นี่นะฮะ โอเคจะชิมแล้วนะครับ อร่อยอะฮะ เนื้อช็อกโกแลต แล้วมีเม็ดถั่วลิสงนะฮะ แทรก เคี้ยวก็กรึบๆนะฮะ กรึบมันถั่วลิสงนะครับ นี่ครับ อันนี้แทรกยังไม่เห็น แต่อันนี้จะชัดกว่านะครับ นี่เนื้อถั่วลิสงเลยนะครับ เคี้ยวแล้วติดใจครับ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ 30 บาทนะครับ รสชาติใช้ได้เลย ผมว่าอร่อย เวลาเรารู้สึกอ่อนล้านะครับ หรือว่าเคร่งเครียดแล้วได้ช็อกโกแลตสักชิ้นหนึ่งนี้จะทำให้เรามีพลังนะครับ แล้วมีความสดชื่นนะครับ ความอร่อย ความหวานของช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ยิ่งชิ้นนี้มีถั่วลิสงด้วย ก็จะทำให้เรารู้สึกคลายเครียดนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายนะฮะ โอเคนะครับ ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม Happy Life by Prem นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ และติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ